เกิดเป็นคนชาตินี้เพราะมีบุญ เป็นต้นทุนอันดีเลิศประเสริฐหลาย จะรอกินบุญอันเก่าจนวันตาย ไม่ขวนขวายสร้างบุญใหม่ ไว้เพิ่มทุน หากมันสร้างบุญใหม่กำไรเพิ่ม บุญใหม่เสริมนำบุญเก่าเฝ้าอุดหนุน ไม่สร้างใหม่เพราะประมาทจะขาดทุน เมื่อหมดบุญก็หมดกรรมอย่านอนใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพะปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนังตีติณบัดนี้อาตมภาพ จากได้น้อมนำพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาชี้แจงแสดง ให้แก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลบารมีสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อบุญกุศลของญาติโยมทุกคนทุกท่านณโอกาสบัดนี้ เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ ที่ทุกท่านได้เดินทางมาร่วมกันทำบุญตักบาตร ญาติโยมที่ประนมมือก็เอาลงมือนะเอามือลงได้ ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจ ดูลมหายใจของตัวเอง ทำทุกที่ให้เป็น กรรมฐาน ทำทุกที่ให้เป็นสมาธิ ยิ่งวันนี้ด้วย ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวัน คือวันมาฆบูชา ซึ่งจะได้ชี้แจงแสดงให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้รับทราบ ว่ามีความสำคัญอย่างไร หลักของการปริยัติหลักของการปฏิบัติและผลคือปฏิเวท ซึ่งวันนี้อาตมภาพ พระมหาประกอบกิตติญาโน ปริญญาธรรม4ประโยค เลขานุการ เจ้าคณะตำบลบ้านแฮด ขอใช้โอกาสนี้ในการแสดงพระสัทธรรม น้อมนำพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาชี้แจงแสดงให้ญาติโยมสาธุชนได้รับทราบ วันนี้ ญาติโยมทุกคนทุกท่านเดินทางมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี สร้างคุณงามความดี เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวัน คือวันนี้คือวันมาฆบูชานะวันมาฆบูชามีความสำคัญอย่างไร นะ อย่างที่เราได้ทราบกันอยู่แล้วนะหรือญาติโยมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะท่านที่ญาติโยมท่านที่ปฏิบัติธรรมเข้าวัดฟังธรรม ให้ทานรักษาศีลฟังธรรมตลอดญาติโยมทุกคนก็จะได้ยินตลอดว่าวันนี้คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันนี้คือวันมาฆบูชานะมีความสำคัญอย่างไรนะญาติโยมที่ทราบแล้ว นะก็จะได้เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจไปอีก เพราะฉะนั้นส่วนญาติโยมนะที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่เข้าใจ เมื่อได้ฟังแล้วก็สามารถที่จะปรับ นะสัมมาทิฏฐิคือความคิดเห็นให้ตรงนั่นเอง นะซึ่งอยู่ในมรรคมีองค์แปดนะ ทำความเห็นให้ตรง นะ อย่างบาลีที่อาตมาภาพได้เอ่ยขึ้นในเบื้องต้นว่าสัพพะปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง หมายความว่า สัพพะปาปัสสะอาการนัง แปลโดยความหมายคือการไม่กระทำบาปทั้งปวง การไม่กระทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนัง การทำจิตใจให้บริสุทธิ์การทำจิตใจให้ขาวรอบ อันนี้คือหลักของการปริยัตินะญาติโยมหลักของการปริยัติคือหลักของการเรียนนั่นเองการเรียนรู้ในเบื้องต้น นะ การ ไม่ประมาท สัพพะปาปัสสะการไม่กระทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการ ทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยพนังเอตังพุทธานะสาสนัง นะ นี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะพุทธเจ้ามากี่พระองค์ก็แล้วแต่ญาติโยม พระพุทธเจ้าก็จะตรัสคำนี้เสมอว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะสาสนังพระพุทธองค์จะตรัสอย่างนี้เสมอ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันสำคัญของชาวพุทธนะ เป็นวันสำคัญของโลกเช่นเดียวกัน ในทางพระพุทธศาสนา ในทางพระพุทธศาสนา วันนี้ คือวันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือนสามขึ้น15ค่ำเดือนสามถ้าภาษาอีสานเพิ่นก็เอิ้นบุญเขาจี้ เดือนสามบุญเขาจี้เดือนสี่บุญพระเวท เดือนห้าบุญสงกรานต์ แต่นี่เดือนสามภาคกลางภาคอีสานก็จะเป็นวันเพ็ญเดือนสามนะวันเพ็ญเดือนสามมีความสำคัญอยู่4ประการในวันนี้ที่มีเหตุการณ์ทั้ง4เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน นะ ประการที่หนึ่งคือ พระสงฆ์ 1,250 รูป มาประชุมกันที่วัดเวฬุวันโดยไม่ได้นัดหมาย พระพุทธองค์นะ ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์แต่ประการใด นะ ทำไม ถึงมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย อันนี้คือหลักปรัชญานะ ไม่ค่อยมีใครพูดแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเทศนะ ไม่ค่อยมีใครพูดแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเทศ นะซึ่งวันนี้ เราก็ต้องคิดตามไปว่าเอ๊ะ แล้วท่านมาได้ยังไง 1,250 รูปโดยไม่ได้นัดหมาย คำตอบคือ เราต้องย้อนกลับไปว่า เมื่อ 2,567 ปี ที่ผ่านมา วันเพ็ญเดือนสามเนี่ย สมัยแต่ก่อนนี่ เป็นการนับถือผีนับถือพราหมณ์ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ใช่ไหมวันนี้คือวัน ศิวาราตรีของคนฮินดู เป็นการบูชาไฟของคนพราหมณ์คนฮินดูในสมัยนั้น นะพระสงฆ์ 1,250 รูปก็เลยจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อสอบถาม นี่คือ 1,250 รูปนี่คือมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ประการที่สอง พระสงฆ์ที่มาประชุมกันทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุ อุปสัมปทาคือ พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ ท่านจงมาเป็นภิกษุเถิดแค่นี้เอหิภิกขุอุปสัมปทา ไม่ได้มีพระอุปัชฌาย์ไม่ได้มีคู่สวดเหมือนสมัยปัจจุบัน พระสงฆ์ทั้งหมด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้วนเป็น เอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระพุทธเจ้าบวชให้ถ้าพูดภาษาบ้านเราคือพระพุทธเจ้าบวชให้ ประการที่สามคือ พระสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปเป็นพระสงฆ์ เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก สามารถเหาะเหินเดินอากาศมีหูทิพตาทิพย์ เป็นต้น มีฤทธิ์มีเดช ผู้ได้อภิญญา และประการสุดท้ายคือวันนี้ เป็นวันเพ็ญนะมาฆ ปุณณมี ขึ้น15ค่ำเดือน3หรือเรียกอีกหนึ่งวันว่า สาธุ หรือเรียกอีกหนึ่งวันว่าวันนี้คือวัน จาตุรงคสันนิบาต นะถ้าใน ครั้งพุทธกาลวันนี้ก็จะตรงกับวัน ศิวาราตรีของคนพราหมณ์คนฮินดู นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือใจความสำคัญ4ประการ ซึ่ง เป็นใจความสำคัญที่ หลักของการเรียนรู้ในเบื้องต้น แล้วทีนี้หลักของการที่ เราจะสามารถนำไปประพฤติปฏิบัตินะคือวันนี้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะต่างสวมชุดนะใส่ชุดขาวมาเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา วันนี้ถือว่าญาติโยมได้ปฏิบัติละ ได้เรียนรู้ในเบื้องต้นแล้ว ได้เรียนรู้ว่าวันนี้มีความสำคัญอย่างไร มีความเป็นมาอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร คราวนี้มาสู่หลักของการปฏิบัติ วันนี้ญาติโยมทุกคน ตื่นแต่เช้า ภาษาอีสานว่าตื่นแต่เช้าหุงข้าวเป่าไฟ นะ กุลีกุจอรีบหุงหาอาหารเพื่อที่จะไปทำบุญตักบาตร นะตักบาตรให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา บางท่านมีเวลาว่างก็สละเวลาในการเข้าวัดรักษาอุโบสถศีลเช่นเดียวกัน ญาติโยมที่วัดสุวรรณประสิทธิ์นี้ก็เช่นเดียวกัน ตื่นแต่เช้าด้วยภาระหน้าที่การงานนะ ตอนเช้าอาจจะไม่ทันเพราะว่า กลางคืนเราอาจจะทำงานดึกเลิกงานดึก นะ แต่ บริบทของแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันออกไป นะถ้าเป็นภาคอีสานก็ทำ ตักบาตรตอนเช้าตั้งแต่ 7 โมงเช้า นะ ตักบาตรตอนเช้า 7 โมงเช้า 11 นาฬิกานี้ก็ถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ตอนเย็นก็ปฏิบัติธรรม นะ แต่บริบทของ คนกรุงเทพคนเมืองกรุงตอนเช้าต่างรีบเร่งไปทำงาน บริบทก็เลยแตกต่างกันออกไป จึงมีการทำบุญตักบาตรในช่วง 11 นาฬิกาคือช่วงเพล นะถามว่าทำได้ไหมทำได้ นะทำได้เพราะว่า หลักของการกระทำแล้วนะญาติโยมถือเอาความสะดวก นะแต่เราอย่าทิ้งวันสำคัญอย่างนี้ นำไปประพฤติไปปฏิบัติ นำไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี การปฏิบัติ นะตื่นตั้งแต่เช้าญาติโยมก็มาสมาทานศีล นะมาสมาทานอุโบสถศีลรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา ทำวัดสวดมนต์ นะเดินจงกรมนั่งสมาธิดูจิตดูใจของตนเอง ดูจิตดูใจของตนเอง นะในช่วงภาคค่ำเราก็มีกิจกรรมเวียนเทียนรอบอุโบสถนะถวายเป็นพุทธบูชาอาจริยบูชา เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชาในเบื้องต้น บางวัดบางสถานที่เขาก็มีการจัดกิจกรรม3 วัน 5 วัน 7 วันในช่วงวันมาฆะ นะ แต่ วัดสุวรรณประสิทธิ์ของเรานี้ ญาติโยมสามารถเดินทางมาปฏิบัติได้ทุกวัน ทุกเวลา วัดสุวรรณประสิทธิ์ยินดีต้อนรับพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่าน เพราะว่า สถานที่แห่งนี้คือ สถานที่ผลิต บุคลากรทางพระพุทธศาสนา ยกตัวอย่างเช่นอาตมาเอง เป็นพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 43 ของศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย อาตมาก็ได้นำความรู้จากศูนย์วัดสุวรรณประสิทธิ์นี่แหละศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย วัดสุวรรณประสิทธิ์เมื่ออบรมโครงการเสร็จปี 2558 ก็นำความรู้นี่แหละไปเผยแผ่ ไปเผยแผ่สมกับเป็นชื่อศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติ ถือว่าญาติโยมทุกคนวันนี้ทุกท่าน ได้มาร่วมกันปฏิบัติบูชา นะแม้เราจะมีเวลาเพียงเล็กน้อย แม้เราจะมีเวลาเพียงสั้นๆแต่เราทุกคนทุกท่านก็มาด้วยความตั้งอกตั้งใจตั้งจิตตั้งใจ ถือว่าเป็นการปฏิบัติ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แม้ว่าพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีพระธรรมคำสอนให้เราได้นำไปประพฤติได้นำไปปฏิบัติ นะ และหลักของการปฏิบัติอีกหนึ่งประการที่สำคัญคือ นะ เรามักจะได้ยิน คำว่า หลักการสามนะ หลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหก คืออะไร อันนี้คือหลักของการปฏิบัติแล้วนะ เราได้ทราบเราได้ปริยัติเราได้ศึกษา เรียนรู้ในเบื้องต้นไปแล้วว่าวันนี้มีความสำคัญอย่างไร นะ ทุกวันมาฆบูชาก็จะเทศแต่เรื่องนี้นะญาติโยมก็เพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนสติปัญญาอันนี้คือหลักการเรียนในเบื้องต้นไปแล้ว คราวนี้มาสู่หลักของการปฏิบัติ นะหลักของการปฏิบัติ แล้วจะแสดงให้เห็นว่าปฏิเวทคือผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร นะ หลักของการปฏิบัติเรามักจะได้ยินคำว่าหลักการสามอุดมการสี่ แล้วก็วิธีการหก หลักการสามมีอะไรบ้าง หลักการสามก็คือ บาลีที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นในเบื้องต้นว่าสัพพะปาปัสสะอาการนัง การไม่กระทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การทำจิตใจให้ขาวรอบหรือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง เอตังพุทธานศาสนังนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันนี้คือหลักการข้อแรกนะหลักการสามอย่างการไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อม นะทำจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยอะไรถ้าเราจะพูดง่ายๆคือการให้ทานการรักษาศีลการเจริญจิตตภาวนานั่นเอง การให้ทานการรักษาศีลการเจริญจิตตภาวนาคือหลักการสาม นะวันนี้ญาติโยมมาได้มาให้ทาน ได้มารักษาศีลนั่งฟังธรรมด้วยอาการสงบ เป็นการเจริญจิตตภาวนาแสดงว่าวันนี้ทำครบ ญาติโยมทำครบทั้งสามอย่างคือหลักการสาม คราวนี้ อุดมการณ์สี่ นะ อุดมการณ์สี่นะ อุดมการณ์สี่ของพระพุทธศาสนา มีลักษณะแตกต่างไปจากศาสนาอื่นนะ อุดมการณ์สี่คือ ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดทนอดกลั้น นะ ประการแรก คือนะ มี ขันติปรมังตโปตีติขาคือ ให้เรามีความอดทนอดกลั้น นะประการที่สอง การมุ่งให้ถึงพระนิพพานเป็นเป้าหมายหลักของผู้ออกบวช นะ สามพระภิกษุและบรรพชิต ไม่ พึงทำผู้อื่นให้ลำบาก ด้วยการทำความทุกข์กายหรือความทุกข์ทางใจ และประการที่สี่คือ พระภิกษุ ตลอดจนบรรพชิต ต้องขอแก่ทายกด้วยการไม่เบียดเบียน คือไม่ประจบคฤหัสถ์นั่นเอง นะไม่ขอไม่เบียดเบียนญาติโยมว่างั้นเถอะ นะหนึ่งมีความอดทนอดกลั้นนะ มุ่งให้ถึงพระนิพพาน นะมุ่งให้ถึงพระนิพพานด้วยการรักษาศีลนะศีลสมาธิปัญญา นะอันนี้คืออุดมการณ์สี่นะอันดับแรกเลยที่ต้องใช้คือความอดทนอดกลั้น นะความอดทนอดกลั้น การมุ่งให้ถึงพระนิพพาน นะพระภิกษุและบรรพชิต ไม่พึงทำผู้อื่นให้ลำบาก คือเป็นภิกษุที่ เป็นผู้เลี้ยงง่าย ไม่เรื่องมากไม่จู้จี้จุกจิกนะญาติโยมทำอะไรมาก็ ให้ขบให้ฉันก็คือไม่เรื่องมากไม่ยุ่งยากอันนี้เค็มไปอันนี้หวานไปอันนี้อ่อนไปเพิ่มอันนั้นเพิ่มอันนี้ ภิกษุทำตัวให้เป็นผู้เลี้ยงง่าย ว่าง่ายสอนง่าย ไม่ใช่ทำตัวให้ เป็นภิกษุว่ายากสอนยาก เอาแต่ใจไม่มีขันติไม่มีความอดทนอดกลั้นอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คืออุดมการณ์สี่ และวิธีการหก นะซึ่งเป็นกลยุทธ์นะและแนวทางที่ถูกต้องนะคือ การไม่กล่าวร้าย การไม่ทำร้าย สำรวมในปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร ข้อ 5ที่นั่งที่นอนอันสงัด ที่ 6มีความเพียรในจิต อันนี้คือ วิธีการ 6เราอาจจะสามารถพูดถึงได้ในส่วนของทั้งบรรพชิตและ คฤหัสถ์และญาติโยม สามารถนำหลักการ3นะหลักการ3อุดมการณ์4แล้วก็วิธีการ6ไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้คือหลักของการปฏิบัติ หลักของการปฏิบัติในเบื้องต้น คราวนี้ ผลที่เกิดขึ้น ผลที่เกิดขึ้นคือปฏิเวท ผลที่เกิดขึ้นคือปฏิเวทญาติโยมมาทุกวันนี้ มาวันนี้ ตั้งแต่เช้าญาติโยมมีความรู้สึกเป็นอย่างไร วันนี้ญาติโยมรู้สึก มีความสุข มีความอิ่มเอมในจิตในใจ รู้สึกมีความสุขมีความอิ่มเอมในใจ นี่แหละคือผลของการปริยัติผลของการปฏิบัติ นี่แหละคือผลของปฏิเวท คือความสุข ได้มาเข้าวัดได้มาให้ทานได้มารักษาศีล ได้เจริญจิตตภาวนา นะได้ ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา วันนี้เรามีความสุขทั้งวันแล้ว วันนี้เรามีความสุขทั้งวันแล้ว เหมือนที่อาตมาได้ยกคำกลอนขึ้นในเบื้องต้นว่า เกิดเป็นคนชาตินี้เพราะมีบุญ เป็นต้นทุนอันดีเลิศประเสริฐหลาย จะรอกินบุญอันเก่าจนคราวตาย ไม่ขวานขวายสร้างบุญใหม่ไว้เพิ่มทุน หากมันสร้างบุญใหม่กำไรเพิ่ม บุญใหม่เสริมนำบุญเก่าเฝ้าอุดหนุน ไม่สร้างใหม่เพราะประมาทจะขาดทุน เมื่อหมดบุญก็หมดกรรมอย่านอนใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมอันนี้ถือว่าเป็นปฏิเวทเป็นผลนะ เป็นผลที่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้ตั้งอกตั้งใจ มาเข้าวัดทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา แม้จะมีเวลาเพียงน้อยนิด แม้จะสละเวลาได้เพียงแต่น้อยนิด แต่ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจตั้งอกตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติ อานิสงส์ย่อมมีมากมาย นะอานิสงส์ย่อมมีมากมาย บุญคือชื่อของความสุข ในพญาอีสาน ในบท ย่าสอนหลาน เป็นพญาอีสาน ของเป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานเขียนไว้ว่า อันว่าบุญบาปนี่เป็นครูคือเงา เงานั่นติดตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น ขั้นว่าเฮาผ้าเล่นผ้ามันเต้นแลนผ้ามันแอแอนฟอนเงานั่นกะแอนนำขั้นเฮานางยองยอเงากะนางลงตาม ย่ามเฮาเอ็นหลังนอนกะอ่อนลงนอนด้วย ย่ามเฮาโตนลงห่วยผู้ผาลายลัน ขึ้นต้นไม้ผาลานดานเขา เงากะติดตามเกี้ยวเกาะเกี่ยวพันธนัง บ่ได้มีย่ามเหินห่างไกลกันได้ อันนี้ฉันใดแท้บุญบาปที่สางกอ มันหักต่อสืบส้นตามกลดอกภูถ้ำกะโยมเอ้ยหมายความว่า เข้าใจกันไหมเนี่ย ดูหน้าตาแล้ว เข้าใจกันไหม ไม่เข้าใจนะ หมายความว่า อันว่าบุญบาปนี่เป็นครูคือเงาบุญนี้เปรียบเสมือนเงา ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ถ้ามันแอะแอนฟอน เราจะทำกิริยาอาการใดเต้นร้องรำทำเพลงบุญนั้นก็จะติดตามตัวเราไป นะบุญก็จะติดตามตัวเราไปเพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีเนื่องในวันมาฆบูชา วันนี้ญาติโยมสามารถทำ3อย่างได้ครบ ภายใน1ชั่วโมงหรือ30นาทีหลักของการปฏิบัติ ขออภัยหลักของการปริยัติ ปฏิบัติและหลักของการปฏิเวทคือผล ญาติโยมสามารถ ทำความเข้าใจได้ภายในระยะเวลา30นาที อันนี้คือญาติโยมคือเป็นผู้มีปัญญาอยู่แล้ว นะ ผู้มีปัญญาอยู่แล้วคือเป็นผู้ฉลาดฉลาดในการทำบุญนั่นเอง เพราะฉะนั้น บาลีที่อาตมาภาพได้ยกในเบื้องต้นว่าสัพพะปาปัสสะอกรณัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทัปปนังเอตังพุทธานะสาสนัง คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ขาวรอบนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านได้นำไปประพฤติไปปฏิบัติ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอาจริยบูชา เพื่อบุญเพื่อกุศลของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพ ในนามคณะสงฆ์ ขอสมมุติยุติ การแสดงพระธรรมเทศนาอาตมาภาพขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงมาหลอมรวมกันเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลให้คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรในวันมาฆบูชาในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ จะคิดจะปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอคุณงามความดีนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกประการเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ